โอเคได้เลยนะครับนิดนึงครับท่านไหนจะทำกับช่องทำอาหารนะครับผมอย่าลืมคอนเซ็ปต์ของผมคือ ตู้คีบตุ๊กตาจำได้ไหม ถ้าท่านจะทำช่องทำอาหารนะตอนนี้คู่แข่งโคตรเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นช่องเชฟขวัญที่เป็นลูกศิษย์ผมคนหนึ่งช่องคนคนนี้คนติดตามเป็นล้านเลยเนี่ย เราจะไปแข่งเขาเหรอแข่งได้แต่ว่าเราเหนื่อยเพราะฉะนั้นอย่าลืมโฟกัสนะครับผมช่องทำอาหารนะ โฟกัสอย่างเช่นสมมตินะ ของเราก็จะกลายเป็นอาหารประเภทยำอย่างเดียว คือถ้าใครอยากกินยำมาช่องเราเราจะไม่ทำอย่างอื่นเลยครับเราจะยำยำยำอย่างเดียวเนี้ยโอเคโอกาสเติบโตสูง เพราะเป็นการเจาะจงเป็น niche market ไปแล้วนะอย่าอาหารกว้างๆนะมันไม่ผิดหรอกแต่โอกาสสำเร็จของคุณจะยากยิ่งขึ้นเพราะคู่แข่งมันเยอะนะครับ นะของพี่โรตีใช่ไหม ของพี่แนวโรตีง่ายเลยคือ ถ้าพี่อยากจะมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับผมคอนเซ็ปต์ง่ายๆสำหรับใครทำแนวของกินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือขนมนะ พี่ถ่ายทำคลิปได้เลยครับว่าขั้นตอนการทำโรตีของพี่เนี่ย มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ตั้งแต่การเตรียมแป้งเลยนี่ครับถ่ายคนเห็นเลยนะนี่แป้งมาจากไหน นะ การเตรียมแป้งเสร็จปุ๊บการหมักแป้ง การตีการกวนการอะไรทุกอย่างจนถึงกระทั่งทำเสร็จแล้วทำให้คนเห็นนะครับยุคนี้เนี่ยของกินเนี่ยสิ่งที่คนกังวลที่สุดคืออะไรครับผมเรื่องของกิน ถูกต้องครับผม ถ้าคนเห็นว่าของพี่เนี่ยทำแล้วดูน่ากินสะอาดเดี๋ยวคนจะมาสั่งซื้อเองเยอะเลยผมฟันธงเลยครับผมนะท้ายขั้นตอนเลยนะสุดท้ายที่สุดถึงขั้นสุดท้ายก็เป็นโรตีเลย ครับรับรองว่าพี่ตอนนี้ขยายกี่สาขาแล้วนะ7เดี๋ยวทำแบบนี้เนี่ยผมว่า30สาขาอยู่แค่เอื้อมเลยครับผมนี่ นะครับ โอเคนะครับผม ต่อมาครับผมถ้าสมมติว่าผมตัดไปตัดมาสุดท้ายและสุดเหลือ3หัวข้อนะอันนี้เราก็เลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะเอาหัวข้อไหนดีนะ เห็นไหมถ้าเราตัดหมดแล้วล่ะตัดช้อยไปทั้งหมดแล้วยังเหลืออีก3เรื่องเราก็เลือกเลยเอาไหนก่อนแล้วแต่เราแหละตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ทุกคนพอเก็ตไหมครับผมว่าเราจะทำช่องอะไรดีมีใครคำถามอะไรไหมครับ นะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปอีกหัวข้อหนึ่งก่อนที่จะไปทานข้าวกันนะครับผม ไอเดียทำคลิปเพื่อหารายได้เป็นอย่างไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับช่องแนวเกษตรนะครับผมท่านไหนที่คิดไม่ออกว่าจะมีรายได้อย่างไรนะครับช่องนี้เนี่ยอาจารย์เพี้ยนคนหลุดโลกดูจากหน้าอาจารย์แล้วเนี่ยนะไม่ได้ว่าอาจารย์นะผมว่า60อัพครับผม อาจารย์เพี้ยนบอกว่าอาจารย์สำหรับผมเนี่ยมีคลิปเกือบ20คลิปครับคนติดตามเนี่ยเกือบ400คนอาจารย์เพี้ยนขายอะไรได้ครับ ขายกระถางต้นไม้หลังออกคลิปจนทำไม่ทันครับผม เห็นไหมนี่แหละอย่างที่ผมบอกเราอยากจะขายอะไรเราทำคลิปเรื่องนั้นอาจารย์เพี้ยนอยากขายกระถางก็ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้คนเห็นเสร็จปุ๊บโอ้ยปลูกน่าสนใจกระถางสวยกระถางเป็นยังไงซื้อที่ไหนหรอคนก็มาสั่งซื้อเห็นไหมครับคนติดตามก็ ต้องเยอะด้วยตอนนั้นเนี่ยคนติดตามแค่400คนนะขายกระถางแทบไม่ทันแล้วอะคิดดูสิ เห็นไหมครับ นะผมเนี่ยพยายามบอกทุกท่านนะว่าเราอย่าไปโฟกัสกับเรื่องรายได้จากค่าโฆษณา เห็นไหมอันนี้เนี่ยคนติดตาม400ไม่ต้องผ่านกฎด้วยรายได้มากกว่าค่าโฆษณาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับนี่คือข้อดีของมันเห็นไหม นี่คือแนวเกษตรนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมเป็นแนวรีวิวอันนี้ล่าสุดผมไปเจอเลย ผมไปสุรินทร์ผมไม่ได้ไปสกลผมพูดผิดนะครับผมไปสุรินทร์มาที่แล้ว ล่าสุดเลยครับคือไกด์แพทคนนี้เนี่ยโอ้โหช่วงโควิดเนี่ยสาหัสเลยใช่ไหมเป็นไกด์อ่ะ นักท่องเที่ยวไม่มีเลยแกก็เลยอุ๊ยตายแล้วไม่มีเงินแล้วทำไงดี แกก็เลยเอาความสามารถที่แกมีในเรื่องของไกด์นี่แหละแกรู้ว่าอะไรตรงไหนขายยังไง นะแล้วแกก็มีทักษะการพูดเพราะไกด์พูดเก่งใช่ไหมครับผม แกก็ไปตลาดเลยที่ขายผ้าไหมที่สุรินทร์นั่นแหละไปตามร้านเลยผมแนะนำผ้าไหมอันนี้ลายนู้นลายโน้นลายนี้อย่างไรเป็นอย่างไรเชื่อไหมครับอาทิตย์ที่แล้วผมเจอแกที่สุรินทร์เนี่ยคุยกับแกได้5 นาทีนะโทรศัพท์เข้าคุยโทรศัพท์เข้าใครรู้ไหมครับ
วิธี
ลูกค้าที่มาดูคลิปนั่นแหละมาสั่งซื้อผ้าไหม โอ้โห เห็นไหมครับผมนี่แหละคือการรีวิวนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครชอบแนวสายพูดนะก็ไปตลาดเลยนั่นแหละที่บ้านนอกเรามีของอะไรดีนั่นแหละไปรีวิวได้เลยซึ่งการรีวิวของไกด์แพทเนี่ยไปดูได้เลยนะ แกแทบไม่ได้ตัดต่อเลยลองไป search ดูได้เลยลองเข้าดูเลยครับผมวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทดูคลิปของแกแล้วพี่ๆจะอึ้งว่าเฮ้ยทำแค่นี้เหรอเนี่ย แทบไม่ได้ตัดต่อเลยแล้วก็ถ่ายก็ค่อนข้างเวียนหัวนะแต่คนก็ซื้อนะ ค่อนข้างเวียนหัวแหละผมบอกแกแล้วให้พัฒนาขึ้นไงถ้าพัฒนาขึ้นมากกว่านี้รับรองขายก็ขายดีกว่านี้อีกเอาไปดูได้เลยครับผมนะนี่ก็คือรายได้จากการรีวิวนั่นเองครับนี่ คำแนะนำการขายแบบไม่ได้ขายในช่องบขส ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ จนคนรับชมทั่วไทยมาสุรินทร์ไม่ได้จึงมาทำการโพสต์ขาย รับสายกว่า100 สายอันนี้ความจริงครับผมเจอแกมาแล้วไงเดี๋ยวก็รับโทรศัพท์มาตลอดเลย ส่งผ้าไหมกว่า 45 จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วเห็นไหมครับผม นี่แหละคือ ไอเดียการทำคลิปให้มีรายได้ เราจะในห้องนี้นะครับเราจะไม่ง้อค่าโฆษณานะเพราะว่าค่าโฆษณา YouTube บอกได้เลยครับมีความเสี่ยงเยอะมาก นะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา รายได้ของผมอ่ะเฉพาะค่าโฆษณาตกไปประมาณ 40% เลยสาเหตุเหรอไม่รู้ครับแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะครับเพราะว่าเราไปสนใจกับมันเราทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้
เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะ YouTube เขาเป็นเจ้าของใช่ไหมครับผมสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องยอมรับแล้วหาวิธีการแก้ไขอย่างเดียวใช่ไหมครับผม เรามานั่งตีโพยตีพายมันก็ไม่ช่วยอะไรเรานะครับผมนั่นแหละ ต่อมาครับผมถ้าใครทำสายอาหารนี่มีตัวอย่างครับผม จากช่อง หมูในอวยครับผมคนติดตามตอนนั้นน้อยมากๆเลยนะแค่ทำคลิปนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำพริกเผาอ่ะกากหมู เนี่ย ตอนนี้ขายของได้ขายน้ำพริกเผาที่ทำลงในช่องค่ะมีออเดอร์เพิ่มด้วย เนี่ยแค่ทำคลิปพริกไอ้เนี่ยคนติดตามไม่เท่าไหร่นะน้ำพริกเผากากหมูคนมาดูเสร็จปุ๊บโอ้ยอยากกินก็ซื้อกินได้มีรายได้แล้วเห็นไหม ไม่ต้องมานั่ง refresh ดูโอ้จะ 4,000 ชั่วโมงหรือยังวะ จะ 4,000 จะพันคนติดตาม เสียเวลาทำมาหากินที่เป่งเลยทำแบบนั้นเนี่ย หัวเราะนี่คือสะอึกแล้วใช่ไหมครับผม สะอึกตัวเองใช่ไหม
ตาจะเป็นหมีแล้ว
นั่นแหละมันไม่ต้องมานั่งเลยโอ้ ผ่านกฎผ่านกฎอันนี้ไม่ต้องผ่านกฎไม่ต้องสมัคร AdSense ก็ไม่ต้องทำ พินเบิร์นก็ไม่ต้องรับ ทำคลิปปุ๊บเงินเข้าเลยดีกว่าไหม เห็นไหมครับดีกว่าไหม นั่นแหละครับผมอยากให้ทุกคนโฟกัสตรงนี้มากกว่านะรายได้มาทันทีเลยนะครับเปิดช่องวันแรกทำคลิปขายสินค้าเลยไม่ผิดกฎนะครับผมถ้าสินค้าเราไม่ผิดกฎหมายมันทำได้ทันทีเลย เห็นไหมพอ get ไหมครับตรงนี้นะ นี่ ทำง่ายๆคลิปเดียวเนี่ยขายน้ำพริกกากหมูขายเอาขายเอาเลยนะครับผมนี่คือโลกอนุภาพของ YouTube ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นคนส่วนใหญ่เป็นไงรู้ไหม จะยิงโฆษณายังไงยิงโฆษณายังไงแทนที่คุณจะทำคอนเทนต์ให้มันดีก็จบแล้วโฆษณาก็ไม่ต้องยิง แต่คนไปยิงอย่างเดียวยิงโฆษณาถึงยิงโฆษณาได้นะครับผมคนเขาดูโฆษณาเสร็จปุ๊บมาดูที่คอนเทนต์ คอนเทนต์มึงทำอะไรวะเขาซื้อไหมอย่างนี้เขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีเพราะว่าคอนเทนต์มันไม่ได้เรื่องใช่ไหมสำคัญอยู่ที่ตัวคอนเทนต์นะครับผมไม่ได้อยู่ที่วิธีการยิงโฆษณา นะครับเพราะยิงโฆษณาแป๊บๆเดียวทุกคนก็ยิงเป็นสำคัญอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันดีกว่าคนอื่นหรือเปล่านั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมท่านไหนเลี้ยงสัตว์มีบ้างไหมครับ เลี้ยงสัตว์มีไหม เลี้ยงสัตว์ครับผมนี่นะ อันนี้เนี่ยพี่เขาเนี่ยช่องไพศาลพันปลานะเขาเนี่ยก็ทำคลิปแบบว่าเลี้ยง คอนเซ็ปต์ผมเลยอยากจะขายอะไรทำคลิปสอนเรื่องนั้นอยากจะ